คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตั้งสถานบันเทิงครบวงจร แนะสามแนวทาง ลดปัญหาการลงทุนของภาครัฐ พร้อมวางมาตรการป้องกันที่อาจส่งผลกระทบต่อภาคสังคมเศรษฐกิจและการเมือง นายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจ กรรมาธิการพิจารณาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตั้งสถานบันเทิงครบวงจร เพื่อแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมาย และเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศ สภาผู้แทนราษฎร แถลงผลการพิจารณาศึกษา โดยระบุว่าได้ศึกษาถึงผลกระทบ รวมทั้งแนวทาง และมาตรการป้องกันที่อาจเกิดขึ้น จากการตั้งสถานบันเทิงครบวงจร ไว้ หก ด้าน ได้แก่ ด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม การศึกษา และด้านศาสนาและจริยธรรม สำหรับรูปแบบของการตั้งสถานบันเทิงครบวงจร มีวัตถุประสงค์ส่งเสริมเศรษฐกิจการหารายได้ของรัฐ
ก็วันนี้ คณะอนุกรรมาธิการก็ได้มีการศึกษา
การส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น
จน สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็
รวมถึงการแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมาย
ก็ได้คณะอนุกรรมาธิการได้
โดยการลงทุนนี้ต้องใช้เงินจำนวนมาก
ดำเนินการพิจารณาศึกษาถึงผลกระทบ
อาจมีปัญหาด้านงบประมาณที่รัฐจะต้องจัดหา
ทั้งเชิงบวกเชิงลบนะครับ ถึงแนวทางและมาตรการ
ดังนั้นแนวทางที่จะช่วยลดปัญหาการลงทุนได้
การป้องกันการแก้ไขนะครับ
คือรัฐเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมด
ที่อาจเกิดขึ้นจากการ
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่องบประมาณประเทศ
ตั้งสถานบันเทิงครบวงจรในภาพรวม
แต่ข้อดีคือรัฐควบคุมและกำกับดูแลงานได้เอง ส่วนการสำรวจความเห็นของประชาชน พบว่าส่วนใหญ่เห็นด้วย บางส่วนยังกังวลใจ เช่น มีเว็บไซต์พนันออนไลน์เถื่อนจำนวนมากเกิดขึ้น และตั้งคำถามว่าจะมีมาตรการป้องกันอย่างไร ซึ่งคณะอนุกรรมการได้ศึกษาถึงมาตรการป้องกันและปิดกั้นไว้แล้ว
ก็วันนี้ คณะอนุกรรมาธิการก็ได้มีการศึกษา จน สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทั้งเชิงบวกเชิงลบนะครับ ถึงแนวทางและมาตรการการป้องกันการแก้ไขนะครับ ที่อาจเกิดขึ้นจากการตั้งสถานบันเทิงครบวงจรในภาพรวม โดยพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ใน หก ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่งคือในเรื่องของด้านการเมืองนะครับ ด้านที่สองคือด้านเศรษฐกิจ ด้านที่สามคือด้านสังคม ด้านที่สี่คือด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่ห้าคือด้านการศึกษานะครับ ด้านที่หกคือด้านศาสนา